สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้เจริญที่มากไปด้วยปัญญานะครับผมโอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม LINERANGERS นะ โอเค วันนี้มาจะว่าไงดีมาแนะนำของฟรีกันแล้วกันนะสำหรับเดือนพฤษภาคม เดือนนี้นะ โอเคสำหรับเดือนนี้ก็ของฟรีที่บอกก็คือ การทำกิจกรรม Black Clover สีทองนะ Black Clover สีทองก็ ตามนี้นะของรางวัลก็คือการเก็บสะสม Black Clover ให้ครบ 25 ใบนะ 25 ชิ้นก็ได้กบ hyper นะกบดำไม่ใช่กบม่วงเป็นหนึ่งตัวละมีตั๋ว reset ศักยภาพแล้วก็มีกบดำนะแล้วก็กบแดง 3 ตัวโอ้โหเยอะไปไหนนะ โอเคมีประมาณนี้แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะก็เป็น <laughs> อันนี้เป็นทฤษฎีสมทบคิดนะอันนี้ผมก็คิดมาเล่นๆว่า อันนี้ก็อย่าไปจริงจังให้มันมากนะสำหรับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะก็คือเห็น Black Clover สีทองมาไอเราก็มีความคิดในหัวว่าเอ้ย มัน Black Clover มันจะมาหรือเปล่าวะ ก็มีความคิดในหัวเพราะว่า เอาตรงๆก็ถ้ามองว่ามันก็มีตัว ดำเนินเรื่องฝั่งชาย2ตัวนะก็เป็นทางแอสตาและยูโน่นะ ทางยูโน่เขาก็ตรงตัวก็เป็น Black Clover สีทองนะแต่แอสตามันเป็นBlack Clover สีดำซึ่ง ยังไงดีสองคนนี้มันก็มีความแตกต่างนะแต่ อันนี้ทางก็เป็น สีทองอันนี้ผมก็คิดไปเรื่อยว่าเอ๊ะมันต้องเป็นยูโน่แน่เลยซึ่ง ผมคิดว่าก็เป็นโอกาสเป็นไปได้นะที่มันจะมาแต่ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มามันจะมากสักเท่าไหร่นะซึ่งเราก็คิดไปในๆก็แค่นั้นเองนะก็ไม่มีอะไรมากก็แค่คิดเล่นๆกันไปนะโอเคแล้วก็สำหรับเรื่อง collabo นะ สำหรับเรื่อง collabo ก็คงจะ จะยังไงจะ ไม่ได้เดา อะไรขนาดนะสำหรับผมนะสำหรับผมก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเอ้ยต้อง เรื่องต้องไปเจาะลึกหาข้อมูลว่าต้องนั่นต้องนี่ผมก็แบบถ้ามาก็มาก็ไม่ได้ซีเรียสผมก็ไม่ได้แบบจะหา ขุดเจาะข้อมูลว่าตัวนั้นตัวนี้มานะผมก็แค่ถ้า รู้ก็ตอนรอเขาเปิดเซิร์ฟแค่นั้นจบนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะสำหรับ ตัวละคร collabo ที่จะมาแต่อันนี้ผมก็รู้ว่าเป็นความสนุกนะว่าไปขุดคุยหายิ่งเป็นตัว collabo ดังยิ่งเป็น collabo อนิเมะดังที่เราดูเราก็อยากได้แล้วก็มี passion ในการเล่นเกมเพิ่มมากขึ้นนะซึ่ง พวกตัวละครในเกมก็เพิ่ม passion ในการเล่นเกมแบบมากขึ้นจริงๆนะอันนี้ผมก็ไม่เถียงนะ เพราะผมก็เป็นเหมือนกันยิ่งเป็นตัวละครที่แบบเราชื่นชอบอะเราชื่นชอบเราก็มี passion ในการเล่นเกมนี้เพิ่มมากขึ้นนะก็ทำให้เราสนุกไปกับเกมได้นะโอเค คลิปนี้ก็คงจะมา พูดกันประมาณสักเท่านี้นะสำหรับ กิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมของฟรีทางที่ทาง ตัวเกมเขาแจกมาแล้วก็ทฤษฎีสมทบคิดก็เล็กๆน้อยๆนะก็มาพูดกันนิดน้อยเล็กน้อยนะก็อย่าไป คิดให้มันมากนะบางทีก็ เว้นไว้ในฐานที่เข้าใจกันแล้วกันนะอย่าไป <laughs> ใส่ใจให้มันมากนะสำหรับเรื่องแบบนี้นะโอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ผมฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ